วันนี้รับบทเป็นผู้ช่วยวิศวกรค่ะ มาซ่อมแอร์คฤหาสน์ห้าร้อยล้านค่ะทุกคน ใหญ่โตโออามากสวยเลยใช่ไหมคะ นี่บ้านของเขาค่ะ ใหญ่โตมากเลยนะคะ มาถึงก็เป็นแจ๋วเลยค่ะ ปูพื้นให้เรียบร้อยนะนายช่างของเราค่ะวันนี้ มุดเข้ามุดออกนะคะ โอ้โหกำลังส่องดูเลยว่าเอ๊ะแอร์เป็นตรงไหนยังไง อันนี้หาทางขึ้นแล้วค่ะ นี่ฝ้าของเขาทำจากไม้อย่างดีเลยนะคะ ไม้จริงเลย มุดแล้วโอ้โห ติดแต่พุงนายช่างนะคะ <laughs> มองไม่เห็นอะไรเลย นี่นายช่างของเรานะคะ ยกบันไดโอ้โห เป็นทหารแข็งแรงแข็งขันนะคะกำลังจะปีนฝ้านะคะ สังเกตเรามีสองช่องนะคะ นี่ช่องแรกนายช่างของเราคิดว่าโอ้โห ฉันขึ้นได้แน่นอนนะคะ ผลปรากฏว่าไม่ได้ค่ะ ติดพุงนะคะ เปลี่ยนมาช่องที่สองใหญ่กว่าเยอะนะคะ ขึ้นช่องนี้อ่ะปูผ้าให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวมาดูสิคะว่านายช่างจะขึ้นได้ไหมนะคะลุ้นกันโอ้โห ไปแล้วค่ะ ไปละ จะได้ไหมจะได้ไหมสงสารบันไดจริงๆ ขึ้นไปแล้วค่ะทุกคนเรียบร้อย ผู้ช่วยอย่างเราก็ทำอะไรคะซูมสิคะอยากรู้ว่าข้างในมีอะไร มองไม่เห็นค่ะท่านผู้ชม ไกลเกินไปนะ มองไม่เห็นไม่ชัดทำยังไงได้ปีนสิคะขึ้นไปนี่ไงข้างบน โอ้โหแอร์เยอะมากเลยค่ะ ท่อส่งลมก็เพียบเลยนะคะ มีทั้งสายไฟหลอดไฟเต็มไปหมดเลย เอ๊ะนายช่างเราอยู่ไหนหันซ้ายหันขวา ไม่เจอนายช่างเลยค่ะนายช่างเราปีนไปฝั่งนู้นแล้วค่ะ มองไม่เห็นเลย นี่นะคะไนโตรเจนต่อตรงขึ้นไปนะคะ โอ้โหนายช่างเราไปเช็ครั่วอยู่ข้างบนค่ะ เป็นไงคะรีบลงค่ะนายช่างเรียกให้ไปเอาของ เร็วไปอย่างไวค่ะ รีบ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 ไปนะคะ คอยติดตาม อี พี สองนะคะ